หนูก็เลยถามคุณพ่อไปว่า พ่อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้เนี่ยทางพ่อเนี่ยอยากให้หนูแบ่งให้น้องเท่าไหร่ นะคะตอนนั้นหนูถามไปตรงๆเลยเพราะว่าแน่นอนว่าที่คุณพ่อโทรมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าหนูอะถ้าให้เป็น 30% ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นข้อตกลงที่เรามีกันไว้ตั้งแต่แรกอันนี้ทางน้องรู้ดีทางเรารู้ดีนะคะแล้วก็ทีนี้ พอคุยกับคุณพ่อไปสักพักเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า บอกว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้รู้กันว่า30% น่ะน้องไม่ได้ แล้วก็คุณพ่อบอกว่าแค่นี้ก่อนขับรถอยู่เดี๋ยวโทรกลับ หรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็เลยวางสายกับพ่อไปทีนี้พอวางสายกับพ่อปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนที่คุณพ่อโทรมายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อโทรมาคือคุณพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าวันที่ถ่าย MV อ่ะ 10,000 ที่ให้ค่าจ้างไปอ่ะน้องอ่ะไม่พอเพราะว่าน้องอ่ะมีค่าซื้อชุดค่าที่พักค่ากินอะไรต่างๆทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบนี้หนูก็ไม่สบายใจแหละเพราะว่าถ้าน้องไม่พอคือตอนนี้เพลงมันดังตั้ง100 ล้านวิวอ่ะแล้วคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่พอเนี่ยซึ่งเราก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าน้องควรจะได้รับในสิ่งที่น้องควรได้รับคือค่าตัวเนี่ยควรจะได้ครบถ้วนแต่วันนั้นถ้าจำได้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่พักเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยบอกเองว่าพ่อมีญาติอยู่ที่สีชนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อไปนอนบ้านญาติหนูก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่พักก็ขอโทษด้วยแล้วคุณพ่อก็บอกว่า เรื่องการกินเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณพ่อขอไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่เป็นไรค่ะก็พ่อไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่ได้จัดการเรื่องการกินให้พ่ออันนี้ก็ยิ่งขอโทษไปอีกนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องชุดเนี่ยก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเยอะว่าน้องเนี่ยซื้อชุดมาเท่าไหร่คือตอนนั้นคิดว่า 10,000 เนี่ยพอไหมเพราะว่าตอนที่โอนไปให้น้องเนี่ยก็คือถามน้องแล้วว่ามันพอไหมซึ่งทางน้องเองก็บอกมาว่ามันพอเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้ทีนี้พอวางสายไปเนี่ย วันนั้นที่วางสายไปเนี่ยเจนนี่เนี่ยก็เลยโทรหากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในภาคใต้นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักทั้งฝั่งน้องและก็ฝั่งหนูว่าไปปรึกษาว่าเนี่ย สำหรับ ค่ายอดวิวตรงนี้หนูแบ่งไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตกลงกันแต่แรกแล้วหนูจะทำยังไงกับเรื่องนี้ได้บ้างผู้ใหญ่ก็แนะนำมาว่างานให้หนูเนี่ย ก็แบ่งเป็นน้ำใจให้น้องไป นะคะหนูก็รับทราบและทีนี้หนูก็รีบโทรกลับหาพ่อเพื่อคุยเรื่องนี้พอโทรกลับไปเนี่ยคุณพ่อไม่รับสายแล้วพอพ่อไม่รับสายหนูก็เลยเลือกที่จะทักแชทน้องก้าวไปขออนุญาตเปิดแชทนิดนึงนะคะ ทักแชทน้องก้าวไป นะคะ ขออนุญาตเปิดแชทก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีเป็นเอกสารนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทเลยดีกว่า <coughs> คือตอนนี้ที่หนูออกมาพูดวันนี้ หนูไม่ได้หวังให้ทุกคนจะเชื่อหนูนะคะแต่หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วเรื่องของน้ำใจเรามีให้กันได้แต่เราต้องคุยกันไม่ใช่แบบขาดการติดต่อหนูไปแบบนี้ หนูทักแชทก้าวไปว่า ก้าวคือพี่รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา และตอนนี้พี่ก็ขอบคุณสำหรับเพลงที่ได้100 ล้านวิวที่น้องมีส่วนร่วมเดี๋ยวหนูหาแชทตรงนี้ก่อน พี่มิวหาแชทไอทีที่ว่าเลยทักไปบอกว่าตั้งแต่พ่อโทรมา ทีนี้